สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ ก็คือนี่ค่ะ เป็นกันแดดจากแบรนด์ Clearnose นะคะทุกคน คือ Clearnose เขาออกกันแดดมานะคะ เราก็เลยหยิบมารีวิวให้ทุกคนดูเป็นแบบซองนะคะ ก็หาซื้อกันได้ง่ายๆที่เซเว่นเลย ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะมีชื่อว่า Clearnose ยู วี Sun Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 นะคะ ก็คือ สี่ บวกไปเลยจุกๆแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยคือเขาจะเป็นกันแดดเนื้อเซรั่มนะคะทุกคน นี่จะเป็นหน้าตาตัวซองแพ็กเกจของเขานะคะทุกคน เขาก็จะมีเขียนชื่อแบรนด์มีชื่อรุ่นนะคะ มีรายละเอียดต่างๆบอกชัดเจนเลย สังเกตไว้เลยนะคะ น้องจะเป็นซองสีฟ้าขาวแบบนี้นะคะ ที่ด้านหลังนะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆบอก มีคำเคลมส่วนประกอบวิธีการใช้นะคะ สำหรับคำเคลมนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าเขาเป็นกันแดดเนื้อเซรั่มนะคะ สามารถทาได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลย มาพร้อมกับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกไปเลยนะคะ สามารถปกป้องผิวของเราจากแสงแดดมลภาวะรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ แล้วก็เขายังเคลมอีกว่าเขาเป็นเนื้อบางเบา ไม่วอกไม่เป็นคราบนะคะ จะเป็นคนผิวมันหรือว่าผิวเป็นสิวเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลย เพราะว่าเขาจะไปช่วยควบคุมความมันนะคะ แล้วก็จะช่วยลดสิวลดจุดด่างดำ แล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยคือเขากันน้ำด้วยนะคะ จะทาเล่นกีฬาหรือว่าจะทาลงน้ำเนี่ยก็คือได้เลย แล้วก็เขาสามารถใช้ได้กับทุกสีผิวเลยนะคะ แค่นี้ยังไม่พอนะคะ ทุกคนเขายังมีส่วนผสมของเซรั่มถึง ห้า ชนิดเลย มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็อะมิโนถึง สิบห้า ชนิดเลยที่เหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวเนื้อของเขากันนะคะ นี่นะคะทุกคนตัวเนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อสีขาวๆแบบนี้เลย ลองเกลี่ยนะคะ อุ้ยทุกคนเนื้อของเขาบางเบา นี่ แล้วก็เกลี่ยง่ายเลยนะคะ เป็นเนื้อบางเบา เกลี่ยง่าย มีความแบบเกลี่ยลื่นเลยนะคะ ผิวคือจะมีความชุ่มชื้น มีความแบบฉ่ำน้ำเลยนะคะ แล้วก็เขาจะกลืนเข้าไปกับผิวเราเลย เขาจะไม่ได้ปรับสีผิวของเรานะคะ แล้วทุกคนดูคือซึมง่ายมาก นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลงที่หน้ากันเลยนะคะ ทุกคน เราจะลงกันแดดสองข้อนิ้วนะคะ นี่นะคะ เกลี่ยไปเลย นี่ทุกคนให้ดู คือเขาอะเกลี่ยง่ายมากนะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างซึมเร็วมากๆเลย นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ลงเสร็จครึ่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเนื้อของเขาเนี่ยมีความบางเบาสบายหน้ามากๆ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ นี่นะให้ทุกคนดูนะคะ คือจะเห็นว่าเนื้อของเขาเนี่ยจะกลืนไปกับผิวเลย แล้วก็เขาจะให้ finish ผิวที่ดูมีความชุ่มชื้น มีความฉ่ำน้ำเป็นผิวที่ดูสุขภาพดีนะคะ ทุกคน นี่เลยเห็นไหม โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาลงอีกข้างกันเลยนะคะ แล้วก็ ลงคอด้วย ตอนนี้เราก็ทาทั้งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนให้ดู finish ผิวกันอีกทีก็คือผิวสวยฉ่ำมากเป็นผิวที่แบบดูสุขภาพดีมากๆเลยนะคะทุกคนนี่เลย โอเคก็เดี๋ยวเราจะขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดู finish ผิวกันอีกทีค่ะไปแต่งหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่ก็คือจะเป็น finish ผิวที่ได้เลยนะคะคือเรารู้สึกชอบมากๆคือแต่งหน้าออกมาได้เรียบเนียนมากเลยนะคะไม่เยิ้มไม่เป็นคราบไม่เหนียวเหนอะหนะเลย นี่นะคะแล้วก็ผิวหน้าของเราเนี่ยยังมีความชุ่มชื้นอยู่เลยนะแล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะทุกคนเขาสามารถทาหลังจากแต่งหน้าได้ด้วยนะคะคือเราสามารถทาเพิ่มได้ในระหว่างวันเลยก็จะเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันแดดขึ้นไปอีกนะคะโอเคค่ะก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปความรู้สึกของเราหลังจากที่ได้ใช้นะคะคือหลังจากที่ได้ใช้มาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบน้องเขานะอย่างแรกเลยนะคะที่ชอบก็คือชอบในความบางเบาสบายหน้านะคะรู้สึกว่าใช้แล้วอ่ะไม่อุดตันผิวแน่นอนค่ะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกลี่ยง่ายทาง่ายซึมไวแห้งไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะตัวเนื้อของเขาเนี่ยคือเรียบเนียนกลืนไปกับผิวเลยแล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะเขายังช่วยในเรื่องกระชับรูขุมขนช่วยในเรื่องของริ้วรอยด้วยนะคะแล้วก็น้องเขาเป็นสูตรอ่อนโยนค่ะทุกคนสามารถใช้ได้ทุกวันเลยสำหรับตัวนี้นะคะเขาไม่มีสีไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็พุ่งตัวไปที่เซเว่นกันได้เลยค่ะราคาอยู่ที่ซองละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะน้องเขามาในปริมาณ เจ็ด มิลลิลิตร นะคะทุกคนคือแนะนำนะคะอยากให้ลองจริงๆไปซื้อแบบซองมาลองกันก่อนแล้วก็ถ้าถูกใจก็คือไปตามแบบขวดเลยนะคะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนหวังว่ารีวิวนี้จะช่วยประกอบการตัดสินใจของทุกๆคนได้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไรรีวิวอะไรแต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ